สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมอยู่กับผมนเรกผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูเมะกัน รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะที่กำลังฉายประจำซีซั่นใหม่กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันเลยดีกว่า โดยคลิปนี้เนี่ยเรื่องที่ผมจะเอามาพูดเนี่ยก็คือเรื่อง Kono Healer Mendokusai เรื่องย่อเนี่ยก็คือเรื่องราวของอาวินนักดาบสุดสิ้นหวังที่จู่ๆได้พบกับคาร่าสาว Dark Elf ผู้เป็น healer โดยบังเอิญ ระหว่างการต่อสู้กับหมีมีนอ ซึ่งในขณะที่กำลังจะขอความช่วยเหลือนั้นจู่ๆคาร่าก็ขอให้อาวินคุกเข่าขอร้องซะงั้น แน่นอนว่า skill สุดเทพของคาร่านั้นไม่ใช่ทักษะการ heal แต่เป็น skill ปากที่เก่งกาจกว่า skill heal คนอื่นซะอีก โดยอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเป็นแนว adventure comedy fantasy แล้วก็ slice of life นะครับผม สามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Bilibili Ani-One แล้วก็ VIU นะครับผมเวลา 1 ทุ่ม ทางด้านสตูดิโอเนี่ยสตูดิโอจูมอนโดนะครับผมโหสตูดิโอเก่ามาก <laughs> ซึ่งผลงานที่ผมไปนั่งเช็คมาที่ดูโดดเด่นจริงๆเนี่ยก็คือน้องสาวผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอกซึ่งก็ โหตั้งแต่กี่ปีที่แล้วเนี่ย อ่ะละต่อไปก็จะเป็นเรื่องของตัวละครและนักพากย์นะครับ มันเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยดีกว่า ก็คือตัวละคร อาวินนะครับผมได้คุณทาคุยะซาโต้นะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คือซีซ่าจากโจโจ้นะครับผม ตัวละครที่สองนะก็คือคาร่านะพากย์เป็นคุณอากุริ โอนิชินะครับผม ซึ่งบทบาทที่เคยพากย์เนี่ยก็คืออายุมุยูเอะฮาระนะครับผมจากเรื่อง Love Live แล้วกันพอดีผมไม่ได้เชี่ยวชาญ Love Live ขนาดนั้น รู้ว่ามาจาก Love Live ก็บอกว่า Love Live แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับ ข้อมูลของอนิเมะเรื่องนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็ ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้แล้วครับผม สวัสดีครับ